เช้านี้เจ็ดโมงครึ่งเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมที่โอซาก้าแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกียวโตกันต่อ ตอนนี้เราจอดรถแล้วมาถึงเกียวโตแล้วที่แรกที่เรามาคือวัดทองหรือว่าวัดคินคะคุจิ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เราซื้อตั๋วแล้วคนละห้าร้อยเยน เราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าจะสวยแค่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดทองแล้วนะคะ คินคาคุจิ
คินคะคุจิ
นะคะ ตอนเช้าเพิ่งเปิดเลยค่ะ ปกติจะเปิดเก้าโมง ตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบนาทีค่ะ บรรยากาศกำลังดีเพราะว่าเหมือนฝนเพิ่งหยุดตกไปอะค่ะ
หนาวมาก
ทีนี้ถ้าเราได้มาไหว้พระที่นี่แล้วเราก็จะโชคดีค่ะ ฮายตอนนี้เราก็ยังนี่อันนี้ก็คือข้างหลังของเรานะคะ เป็น
วัดทอง
คินคะ
คะคุจิ
คูจินะคะ สวยงามมากเลย
ใช่แล้ว
อยู่กลางน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดในการถ่ายภาพ เพราะว่าจะอยู่ตรงหน้าพอดีนะคะ
ตรงกลางพอดี
อ่า จะเป็นทองคำเปลวทั้งหลังเลยสวยงามมาก
อันนี้คือวัดทองหรือว่าวัดคินคะคุจิ อันเนี้ยจะเป็นวัดที่แบบโชกุนคนหนึ่งอ่ะเขาตั้งใจจะสร้างขึ้นแบบบริจาคพื้นที่ในคฤหาสน์ตัวเองอ่ะให้สร้างวัดขึ้นมา แต่ว่าเขาเสียไปก่อนลูกชายเขาก็เลยสร้างให้เป็นวัดวัดทอง แล้วพอลูกชายเขาสร้างให้ใช่ไหมพอหลานชายเขาเห็นหลานชายเขาก็เลยไปสร้างวัดเงิน เดี๋ยวเราจะไปดูวัดเงินกันด้วยนะ แล้วคือบรรยากาศในวัดก็คือดีมากร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมาก ชอบความ
คนนี้ชอบเกียวโตใช่ไหม
ชอบเกียวโตมาก
เพราะ
เที่ยวได้แบบ คือมันมีความเป็นวัฒนธรรม แล้วก็บรรยากาศดีสงบ
เนาะ เดินออกมาถึงทางออกจะมีร้านให้นั่งจิบชา ถ้าจำไม่ผิดเราจ่ายคนละห้าร้อยเยน ด้านในจะมีฮีตเตอร์อุ่นมาก แล้วก็ที่นั่งชมวิวจะเห็นวิวสวน
This is Japanese sugar cake. Cake into soybeans. This picture is Kinkaku Temple and gold leaf design. Please eat first, secondly.
โอเค
Thank you.
Thank you โอ้ยอันนี้เป็นรูปวัด กินคาคุจิ กินอันนี้ก่อน แล้วก็ค่อยกินชาเขียว ดูวิว ตอนนี้เราออกจากวัดทองแล้วกำลังจะไปวัดกินคะคุจิ หรือว่าวัดเงิน ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปวัดกินคะคุจิ หรือว่าวัดเงิน ระหว่างทางก็จะมีของขายเต็มเลย
เฮ้ยชูครีมน่ากินอ่ะ
ใช่ นี่เราเดินเข้าไปในนี้ อากาศดีมากเห็น อันนี้คือวัดเงินหรือวัดกินคาคุจิ ก็คือเขาบอกว่าเอ่อที่วัดเนี้ยไม่เป็นสีเงินเหมือนวัดทองอ่ะเขาเชื่ออยู่สองอย่างคือโชกุนที่สร้างวัดเนี้ยเขาเสียชีวิตก่อนก่อนที่จะแบบหุ้มวัดเนี้ยเป็นสีเงินกับข้อสองคือเขาบอกว่าตอนกลางคืนอ่ะเวลาพระจันทร์ส่องมาที่วิหารอันเนี้ยมันจะมองเห็นเป็นสีเงินส่วนข้างบนจะเป็น นกฟีนิกซ์ เกาะอยู่ อันนี้ให้เขียนขอพรที่แผ่นป้ายแล้วก็ใส่ลงไปในโต๊ะไม้อันนี้
สามร้อยเยน
พร้อมเงินสามร้อยเยน เขาโยนเงินลงไปด้วยนะนี้
หรอเออเออใช่ใช่
ต้องโยนเงินอะไรให้ลงให้ลงก้อนหินอันเนี้ยเหรอ
เงิน ไม่เป็นไรมั้ง
อ่ะโยน
โอ้
ลงไหม
<laughs> มันลอยอ่ะเพราะอะไร เพราะอะไรมันลอย
<laughs> มันเบาไง
จะโชคดี
แล้วในวัดก็จะมีทางเดินให้ขึ้นไปชมวิวเมืองรอบๆวัด พอลงจากวัดเงินเราก็จะเจอร้านอูด้งเลย อันนี้เรานั่งแบบบาร์ ก็จะบรรยากาศดี ตอนนี้เราได้อาหารแล้ว กินอะไร กิน
อูด้งเทมปุระค่ะ
พอกินข้าวเสร็จขาเดินลงแล้วก็แวะซื้อขนม นี่ซื้อชูครีม กี่บาท
สามร้อยแปดสิบเยน
แล้วก็คือมีที่นั่งกิน น่ารักมาก มีฮีตเตอร์ด้วย
กินแล้วนะ
กินเลย หลังจากที่เราไปวัดเงินเสร็จ เราก็จะไปเนินนิเนนซากะกับเนินซันเนนซากะ เรามาจอดรถแถวศาลเจ้ายาซากะ เพราะสามารถเดินทะลุข้างวัดไปเนินทั้งสองเนินได้ เราก็ไม่ลืมที่จะแวะขอพรที่ศาลเจ้ายาซากะด้วย ตรงนี้คือระหว่างทางที่เราจะเดินไปเนินนิเนนซากะ ความจริงเราไปจอดรถที่จอดรถใกล้ๆเนินเลยก็ได้ แต่แถวนี้มีที่เที่ยวหลายที่ เราเลยมาจอดรถที่แถวศาลเจ้ายาซากะ เพราะเราจะได้เดินผ่านทุกที่ ถ้าไม่อยากเดินก็สามารถเช่ารถลากญี่ปุ่นได้ ทางเดินผ่านเราจะเจอศาลเจ้ายาซากะโคชินโด เป็นศาลเจ้าเล็กๆที่สวยและสีสันสดใสมาก ส่วนที่เห็นเป็นก้อนสีๆนั่นคือเครื่องรางเรียกว่าคุคุริซารุ หรือตุ๊กตาลิงที่ถูกรวบมือรวบเท้าเอาไว้เป็นก้อนกลมๆ เพราะมีตำนานเล่าว่าลิงแสนซนเปรียบเสมือนจิตใจมนุษย์ ถ้าเราควบคุมจิตใจไม่ให้โลภได้ เทพเจ้าจะช่วยให้คำอธิษฐานเป็นจริง เขาเลยเขียนอธิษฐานบนตุ๊กตาลิงที่รวบมือรวบเท้าแล้วเอาไปแขวนตรงศาลเจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางที่เดินไปเนิน เราเดินมาถึงตรงทางแยก ถ้าเดินตรงไปจะเป็นเนินซันเนซากะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเป็นเนินนิเนซากะ เราเลี้ยวซ้ายมาเนินนิเนซากะก่อน เนินทั้งสองเนินยังคงเมืองเก่าของเกียวโตเอาไว้ มีร้านค้าและบ้านโบราณทั้งสองข้างทาง สตาร์บัคที่นี่สวยมากเลย หลังจากที่เราเดินเนินนิเนซากะเสร็จแล้ว เราก็เดินมาเนินที่ต่อกันเลย ก็คือเนินซันเนซากะ เนินนี้ดูคึกคืนกว่า มีร้านค้าเยอะ แล้วก็คนเยอะ เพราะเป็นทางผ่านที่จะไปวัดคิโยมิสึหรือว่าวัดน้ำใส ความจริงเราเดินไปวัดเลยก็ได้ แต่วันนี้คนเยอะมาก เราเลยคิดว่าจะมาพรุ่งนี้ มาแต่เช้าเลยก่อนเวลาทัวร์ลง คนจะได้ไม่เยอะ เพราะยังไงเราก็พักแถวนี้อยู่แล้ว สุดทางเนินซันเนซากะก็จะเจอเจดีย์สีแดง ก็คือวัดคิโยมิสึ หลังจากที่เราลงเนินมาแล้ว เราก็มาตลาดปลาต่อ มันเดินมาได้แหละ แต่เราขับรถมาเพราะเราขี้เกียจเดินละ ตลาดปลานิชิกิ หลังจากที่เราไปกินข้าวที่ตลาดปลา เราก็รีบกลับโรงแรม เพราะว่าวันนี้เดินเยอะมาก หมดวันแค่นี้แหละนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ววันนี้
เดี๋ยววันนี้เช้านี้เราจะไปหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้าน
ไปวัดคิโยมิสึ
กับ ไปหมู่บ้านชาวประมงอิเนะ
โอเค
วันนี้เราเอารถมาจอดตรงหน้าเนินซันเนซากะเลย ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงแล้ว เรากำลังจะเดินไปวัดน้ำใส แต่ก็ต้องผ่านเนินซันเนซากะก่อน เราเลือกมาแต่เช้าเพราะไม่ค่อยมีคน ร้านก็ยังไม่ค่อยเปิด แต่วัดเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวเราเดินลงมาจากวัด ร้านค้าก็น่าจะเปิดพอดี ฝนเริ่มปรอยๆลงมา ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในวัด เรากำลังจะเดินไปซื้อตั๋ว เราซื้อตั๋วมาแล้วผู้ใหญ่คนละสี่ร้อยเยน วัดคิโยมิสึเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเกียวโต ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ไฮไลท์คืออาคารไม้ขนาดใหญ่ของวัด ที่สร้างโดยไม่ใช้ตะปูสักตัว กิจกรรมที่คนญี่ปุ่นนิยมมาทำในวัดนี้คือ การเสี่ยงเซียมซีหรือโอมิคุจิ เป็นการสุ่มหยิบกระดาษคำทำนายขึ้นมา ถ้าไม่ดีให้ฝากเอาไว้กับวัด และการดื่มน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกโอโตวะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเพราะว่ามันอยู่ทางลง ตรงนี้แหละคือที่มาของชื่อวัดน้ำใส วัดคิโยมิสึภาษาญี่ปุ่นแปลว่าวัดน้ำใส เพราะมีน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกโอโตวะแบ่งเป็นสามสาย เชื่อว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้ แต่ละสายก็จะให้ขอพรแตกต่างกันไป สายที่หนึ่งให้ขอพรเรื่องความสำเร็จและการศึกษา สายที่สองขอพรเรื่องความรักและความสมหวัง สายที่สามขอพรเรื่องสุขภาพอายุยืนยาว คนญี่ปุ่นมักนิยมมาดื่มน้ำทั้งสามสายเพื่อเป็นสิริมงคล ตอนนี้เราเดินลงมาจากวัดน้ำใสแล้ว เป็นเวลาเก้าโมงครึ่ง ร้านที่เนินซันเนซากะเริ่มทยอยเปิด แล้วคนก็เริ่มเยอะ ถือว่าเราทำเวลาได้ดีมาก เราแวะซื้อกาแฟแล้วก็ชาเขียวก่อนเดินทางต่อ น่ากินมาก ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปทางตอนเหนือของเกียวโต เพราะ next destination ของเราคือหมู่บ้านชาวประมงอิเนะ